สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ JP16 Tarot Channel ผู้รับสารจากจักรวาลแปลความหมายด้วยการอ่านไพ่ทาโร่หมอแจนนะคะ คลิปนี้นะคะเป็นพลังงานของชาวราศีเออขออภัย <laughs> ชาวธาตุน้ำนะ มีน กรกฎและพิจิกนะคะ ด้านนี้เป็นตัวคุณ ชาวส่องทุกชาวส่องนะที่ชมคลิปนี้ก็คือด้านนี้เป็นคุณนะคะ มีน กรกฎ พิจิกนะ ผู้ชายผู้หญิง แอล จี บี ที คิว อยู่ด้านนี้ พลังงานคนของคุณนะคะ อยู่ด้านนี้อยู่ฝั่งนี้นะจ๊ะ คนที่คุณถอยออกมานะคะ ชาวธาตุน้ำไม่จำกัดระยะเวลาคุณจะมาชมคลิปนี้ช่วงไหนวันเวลาไหนก็ได้นะคะ อัปเดตพลังงาน energy ของชาวธาตุน้ำตอนนี้คุณเป็น Magician กำลังวางแผนนะคะ สิ่งที่คุณคิดเริ่มต้นการติดต่อสื่อสารพูดคุย การวนกลับมาของใครบางคน การกำลังพยายามควบคุมสถานการณ์ เวลาที่คุณติดต่อสื่อสารกับผู้คนนะคะ หรืออาจจะติดต่อสื่อสารกับคนคนนี้ ที่ เมื่อเจอกัน เมื่อกลับมาเจอกัน เมื่อพูดคุยกันทีไร เมื่อมีการโทรหากัน หรือเมื่อมีการติดต่อสื่อสาร หรือเมื่อมีการกลับมาเจอหน้ากันเนี่ยนะคะ คุณรู้สึกเหมือนว่า คุณจะต้อง เอ่อใช้ความสามารถทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยนะ เพื่อควบคุมอารมณ์ความรู้สึก หรือการที่จะติดต่อสื่อสารกับเขาเนี่ย เพราะเขาอาจจะมี energy ของ เอ่อ เขาเรียกว่าเป็นสิ่งที่ดึงดูดใจคุณอะนะ เป็นแรงดึงดูด เป็นแม่เหล็ก เหมือนเขาเป็นแม่เหล็กที่ทำให้คุณอะต้องได้วนกลับไปเจอเขาตลอดนะ วนกลับไปเจอกลับไปพูดคุย กลับไปตุด <laughs> กลับไปติดต่อสื่อสารอะไรสิ่งเนี้ยนะ คุณจะต้อง เอ่อ เตรียมรับมือกับ คิดทุกคำพูดที่จะพูดหรือสื่อสารกับคนคนเนี้ยเนี่ยนะ มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆนะ คุณจะต้องควบคุมสถานการณ์ แต่คุณก็จะควบคุมสถานการณ์อยู่นะคะ ด้วย ความเก่งความชาญฉลาดของคุณในช่วงนี้นะ คุณเป็นต่อแน่นอนในด้านการเจรจาติดต่อสื่อสาร เขาเรียกว่าปากเป็นเอกนะคะ ไม่ว่าตัวคุณจะรู้สึกยังไงอะไรแล้วแต่ แต่คุณจะสามารถพูดคุยหรือประสานงานหรือติดต่อกับคนนี้ที่กลับมาเจอมาพูดคุยหรืออะไรก็แล้วแต่ คุณจะสามารถควบคุม control อยู่แน่นอนนะคะ เอาละค่ะ เรามาพิจารณาฝั่งคนของคุณไพ่ The Death นะคะ ไพ่ The Death เนี่ยตอนนี้หมอว่าเขาน่าจะนึกถึงเรื่องเก่าๆเกี่ยวกับคุณนะคะ รู้สึกร้อนอกร้อนใจนะ รักมาก หึงหวงรุนแรงโกรธเกลียดรุนแรงนะคะ จบไปแล้วหรือยัง หรือกำลังอยากจะเริ่มต้นใหม่กับคุณ อยากจะกลับมาเจอกัน เหมือนว่าเป็นพลังงานที่คุณกับเขาได้วนกลับมาเจอกันและคุยกันมากกว่า หมอเห็นสิ่งนั้นนะคะ อิทธิพลที่แฝงเร้น คุณยังตกหลุมรักกันเมื่อกลับมาเจอกัน แน่นอนคุณยังรักกัน คุณยังเคซี่ คุณยังหลงไหลคลั่งไคล้กันและกัน เขาเป็นเหมือนแม่เหล็กดึงดูดคุณนะคะ เปรียบตัวคุณก็เป็นเหมือนสิ่งที่เขาก็ต้องวนโคจรกลับมาเจอคุณ เหมือนเรา กำลัง in love พอกลับมาเจอกันกลับมาติดต่อสื่อสารคุณกับเขาก็ยัง in love ต่อกันนะ Knight of Cup เนี่ย หลงเสน่ห์นะซึ่งกันและกันแสดงว่ามี energy ของการกลับวนกลับมาคุยกันติดต่อสื่อสารหรือ กลับมาเจอหน้าใน ลักษณะของร่วมงานในชุมชนในสังคมอะไรเดียวกันที่ต้องติดต่อประสานงานก็ได้ด้วยเช่นกัน เรามาดูก่อนว่าตอนนี้ ชาวธาตุน้ำนะคะคุณมองเขาอย่างไร แน่นอนคุณบอกว่าโอเคเขาก็ทำเหมือนว่า นี่อยู่ได้ด้วยตนเองได้ดีนะแบบมีความสุขในที่อาจจะเคยเจอคุณหรือร่วมงานหรือรู้จักกันนะจ็อบนั้นจบไปแล้ว นะพอ คุณก็มองว่าพอเขากลับมาเจอคุณเนี่ยนะคะ นะคะตัวเขาเนี่ย ก็พยายามนะคะพยายามจะจุดไฟเสน่หาที่คุณอ่ะเคยสนใจเขานะคะ หรือความสนใจนั้นอ่ะมันลดน้อยลงแต่ตัวเขาพยายามที่จะจุดไฟขึ้นมานะคะ จุดไม่ขีดฟึบนะไฟเสน่หาหรือเสน่ห์ตัวเขาเนี่ยแล้วก็นะเหมือนใส่ฟืนปุ๊บนะคะ นะโปรยเสน่ห์ในการพูดคุยในการทำให้ เขาเนี่ยนะยังเป็นที่สนใจของคุณและเราก็ยังกลับมาคุยกันนะเรายัง ยังจะกลับมาพูดคุยติดต่อสื่อสารและทำให้ความสัมพันธ์เนี่ยไปได้คุณมองว่าเขาอะ โอเคอยู่โสดเขามีความสุขแต่เขายังอยากมีคุณในชีวิตนะยังอยากติดต่อสื่อสารคุณมองสิ่งนี้นะคะอาจจะเป็นสิ่งนั้นใช่หรือเปล่านะคะในคอมเมนต์บอกหมอแจนหน่อยนะคะเพื่อนๆเหมือนว่าเขาโทรหาคุณนั่นแหละหรือเขากลับมาร่วมงานกับคุณและเขาพยายาม อยากจะรื้อฟื้นความรักความสัมพันธ์ในขณะที่คุณอ่ะก็ถอยออกมาแล้วนะถอยกายถอยใจแล้วแบบว่า อยู่ในพื้นที่ของคุณแต่เขาอ่ะไม่ยอมให้คุณอ่ะ ลดระดับความ ดีกรีความต้องการความเร่าร้อนความสนอกสนใจความเคซี่อ่ะตัวเขาอ่ะนึกออกไหมคะเขาจะทำสิ่งนั้นให้คุณอยู่ไม่ติดนะอยู่ไม่นิ่งนะอยู่ไม่ไหวต้องคุยกับเขาอะไรสิ่งนี้นะ เรามาดูตัว เอ่อตัวเขาบ้างเขามองว่าเมื่อก่อนนะคุณเป็นคนใจอ่อนอ่อนโยนใจดี นะไม่ไม่ไม่เย็นชาไม่นิ่งเฉยนะคะ ตอนนี้คุณพยายาม นะ นะพยายามแบบไม่หวั่นไหวนะใจแข็งไม่ใจอ่อนนะเขาขอใช้คำว่าเขารู้สึกเหมือนว่าคุณพยายาม นะพยายามแบบว่า ไม่หวั่นไหวกับเขาหรอกฉันก็นิ่งฉันก็เฉยฉันก็อยู่ของฉันได้อะไรสิ่งนี้เหมือนว่า ไม่ได้ทำอะไรบางอย่างที่กลับมาเจอกันหรือเจอหน้าเนี่ยนะคุณเหมือนสร้างแบตเตอรี่ขอบเขตนะคะหรือกำแพงว่า ฉันจะไม่หวั่นไหวฉันจะเฉยฉันจะนิ่งฉันจะมั่นคงในอารมณ์ของตัวเองแต่เขาใช้คำว่า คุณพยายามซ่อนความหวั่นไหว ไว้ในภายใต้ที่ท่าทีเย็นชาหรือเมินเฉยนะเขารู้สึกสิ่งนี้เขามองคุณเป็นแบบนี้จริงหรือเปล่านะคะว่าจริงๆคุณเป็นคนใจดีคุณไม่ใช่คนเย็นชาหรอกแต่คุณสร้าง ว่าเฉยชา <laughs> ไม่หวั่นไหวไปกับเขาอะไรสิ่งเนี้ยเขามองนะเหมือนเหมือนเขากำลังรู้สึกตลกตลกคุณอะไรสิ่งเนี้ยนะคะเพื่อนๆ เรามาดูความรู้สึกนะ ตัวคุณตอนเนี้ย คุณกำลังได้รับข่าวดี แสดงว่าคนนี้โทรหาคุณนะ มีโอกาสวนกลับมาเจอกันครั้งที่สองนะคะ สิ่งเนี้ย คุณกำลังมองว่าเออมันขึ้นอยู่กับการกระทำของคุณด้วยนะ และคุณก็กำลังรู้สึกว่ามันขึ้นอยู่กับการกระทำของเขาและการกระทำของคุณ ว่านะคะ ตัว ตัวเขาเนี่ยนะคะกับตัวคุณเนี่ยที่ย้อนกลับมาเจอรอบสองเนี่ย เขาจะต้องจริงจังซีเรียสนะทำงานในระดับแบบ ไม่เล่นแบบเด็กๆอ่ะไม่เอาความสัมพันธ์แบบเด็กๆนะคะ คุณอ่ะจะให้เขาแก้ตัว คุณคิดสิ่งนี้คือคุณให้โอกาสหรือให้เขาแก้ตัวแต่เขาจะต้องทำงานในความสัมพันธ์โดยที่คุณ การกระทำนั้นไม่ใช่ของคุณแน่นอนเออคุณเกี่ยงให้เขาทำงานในความสัมพันธ์โอเคนะเออ make อ่า make sense ดีเหมือนกันนะในการอ่านไพ่ของหมอแจนรู้สึกเชื่อมโยงใช้ได้ทีเดียวนะวันนี้นะ เรามาดูนะ ตัวคนของคุณเมื่อคุณนะพอกลับมาครั้งที่สองการกระทำของคุณคุณก็จะวางมาดว่า คุณมีเสน่ห์ฉันไม่จำเป็นจะต้องทำสิ่งนั้นแล้ว ฉันอยู่เฉยๆฉันใช้ ฉันใช้ ไอ คิว ฉันไม่ใช้ อี คิว นะฉันใช้เหตุและผลฉันไม่ใช้อารมณ์ feeling ความรู้สึกฉันใช้ emotional ความชันฉลาดนะคะที่จะรู้คุณค่าตัวเองนะให้เขา action หรือทำงานให้เขานึกได้เองแล้วว่าเขาควรจะทำสิ่งไหนอะไรเป็นการกระทำของเขาที่ต้องคิดให้ได้อะไรสิ่งนี้ ความรู้สึกของคนคนนี้ที่มีต่อคุณเมื่อคุณเป็นสิ่งนั้นใช่ไหม เลิกใจดีละเลิกหวั่นไหวนะเย็นชานิ่ง <laughs> พยายามที่จะแบบว่า คุยเฉพาะเรื่องงานอะไรสิ่งเนี้ยนะ คนนี้ก็เลยรู้สึกแบบ ใจเบิ่มอะใจแตกสลายอะนะคะ power ของเขา อีโก้ของเขา ที่มั่นใจว่า ไม่ว่าทุกครั้งที่เรากลับมาเจอกันหรือกลับมาใกล้กันเนี่ย คุณน่ะยังต้องการเขาสิคุณก็ยังหวั่นไหวต่อเขายังสนใจเขาใช่ไหมมันจริงมันไม่จริงใช่ไหมอะไรสิ่งเนี้ยประมาณเหมือนว่าโลกเขย่านะ Tower เนี่ยกับห้าถ้วยเนี่ย ไม่จริงใช่ไหมเขาไม่ส่งเสน่ห์ฉันแล้วหรอเขาไม่สนใจฉันแล้วใช่ไหมนะคนของคุณพูดสิ่งเนี้ยนะคะ ความใจดีของคุณนั้นมันหายไปแล้วหรอ เขารู้สึกเหมือนน้อยใจอ่ะ ไม่จริงไม่จริงฉันรับไม่ได้ไม่ใช่ฉันไม่เชื่ออ่าสิ่งเนี้ยนะ เหมือน ตัวเขาอ่ะนะ อ่าพุ่ง <laughs> จะบอกว่าไง เหมือนตัวเขาพยายามจุดไฟอ่ะคุณก็พยายามดับไฟอ่ะเทน้ำลงมาเห็นไหมฮะเทน้ำข้างบนเนี่ยเห็นไหมฮะเทน้ำลงมาไฟมันก็จะต้องมอดไหม้นะเพราะคุณเย็นชานึกออกไหมนะเย็นชาหนักแน่นนะเหมือนดังแผ่นดินน่ะไม่หวั่นไหวไม่ไหวติงเออเมื่อก่อนคุณจะแสดงออกพฤติกรรมท่าทางแววตาอะไรก็แล้วแต่ว่า คุณยังหวั่นไหว คุณยังอ่อนไหวอ่ะ คือคุณยังหวามไหวในสายตาเขาในคำพูดเขาอะไรก็แล้วแต่ว่าคุณยังสนใจเขาอะไรสิ่งนี้นึกออกไหม มันจะจุดติดทุกครั้ง แต่ครั้งเนี้ยนะ คุณเป็น magician อ่ะ คุณคิดดูสิว่าคุณมีมายากลที่จะหลอกล่อสายตา คุณอาจจะหวั่นไหวก็ได้นะ แต่คุณสร้างฉากอ่ะ ให้เขาเห็นว่าคุณไม่ได้เป็นสิ่งนั้น เออ ใช่นะชาวธาตุน้ำคุณเป็นสิ่งนั้นอยู่ตอนนี้นะคะ แต่ในความเป็นจริงอะสิ่งที่ challenge ท้าทายนะ Knight of Cup นะมันพูดถึงลักษณะว่า ความโรแมนติก ความสวีท หรือหมายถึงว่าเขาคนนั้นกำลังจะเอาถ้วยมาให้คุณก็ได้นะ หรือว่าความรักครั้งนี้มันจะกลับมาโรแมนติก หรือหวานแหววในใจของคุณทั้งคู่ก็อาจจะเป็นไปได้นะ จริงๆ judgment เนี่ยไอ้ความรู้สึกของคุณเนี่ย คือมันขึ้นอยู่กับการกระทำนะ คุณต้องไปพิจารณาเอาเองนะคะว่า สมควรไหมที่เราจะกระทำแบบก้าวเหรียญแบบเย็นชา เฮ้ยฉันอยู่ได้ด้วยตัวเองอ่ะไม่มีแกฉันก็มีความสุขเว้ยอ่ะคุณอาจจะบอกสิ่งนี้ก็ได้ใช่ปะขึ้นอยู่กับคุณนะหมออาจจะไปแต่จับไพ่อ่ะไม่ไม่ได้พิจารณาว่าให้คุณแบบ ต้องไป crazy เขาอีกอ่ะเหมือนต้องไป want เขาตลอดมันก็ไม่ใช่ปะบางครั้งเราก็ต้องเล่นเกมอ่ะเพราะว่า Magician อยู่ฝั่งคุณคุณก็ต้องใช้ mind game ในการเล่นเกมว่า อ้าวถ้าฉันทำเป็น crazy เธอเธอก็เล่นตัวไงเธอก็เธอก็ไม่ให้ความสำคัญฉันไงแต่พอฉันไม่สนใจเนี่ยจริงๆฉันสนใจแหละแต่ฉันทำเป็นไม่สนใจเห็นไหมคุณก็สร้างฉากเห็นไหมเหมือนเวทมนต์อะไล่เวทมนต์ใส่เขาหรือสร้างฉากไม่ให้เขาเห็นว่าคุณอะกำลังหวั่นไหวอ่อนไหวอยู่แต่คุณแบบเย็นชาได้เฉยอะ คล้ายๆเหมือน คนที่เป็นเหมือนภูเขาน้ำแข็งอะแบบไม่รู้สึก เย็นไหมล่ะเย็นชาพอไหมที่ฉันทำใส่เธออะดีไหมดีต่อใจเปล่าเออเดี๋ยวจะทำสิ่งนี้ให้นานๆอะไรสิ่งเนี้ยนึกออกปะ พลังงานที่เขาเคย crazy คุณ นะคะอ่าไม่เดี๋ยวก่อนพลังงานที่คุณเคย crazy เขาสลับไปอยู่ฝั่งเขาพลังงานที่เขากำลัง control ควบคุมหรือ <laughs> หรือใช้เวทมนต์มายาที่เหมือนให้คุณหลงเสน่ห์มันมาสลับอยู่ฝั่งคุณนะคะเขาเรียกว่า คำพูดการกระทำนะคะอะไรทุกอย่างของคุณเนี่ย มันเหมือนมันคุณสามารถ control ได้อะควบคุมอยู่ในมือคุณดังเหมือนเวทมนต์นะคะอะไรสิ่งนี้นะหมอเห็นสิ่งนั้นนะ ทีนี้อันเนี้ยหมอว่ามันเป็น energy แรกที่คุณกำลังจะฝึก ฝึกเป็นสิ่งนี้ที่หมออ่านไพ่นะคะอาจจะยังไม่ชินเท่าไหร่เพราะ สิ่งที่คุณจะบอกเขาคือไหนๆเก้าเก้าดาบนะคะ มันมีความกลัวความเครียดความกังวลคล้ายๆเหมือนว่าเราจะลองเป็นคนเย็นชากับใครบางคนดูบ้างหรือเหมือนจะทำท่าเหมือนคนใจร้ายอ่ะ คุณไม่เคยเป็นสิ่งนั้นไงคุณจะฝึกตัวเองให้เป็นเพื่อไม่ให้ตัวเองเจ็บปวดนะแต่คุณก็รู้สึกกังวลหรือเครียดเหมือนกันนะรู้สึกเหมือนว่าทำไมฉันรู้สึกเหมือนใจร้ายอะทำไมฉันต้องทำสิ่งนั้นอะไม่เข้าใจตัวเอง <laughs> นะคะ ไพ่ของเขาที่อยากบอกคุณนะ Three of Pentacle นะคะ การวนวงโคจรกลับมาเจอกันนะคะ โคจรกลับมาเจอกันอาจจะร่วมงานหรืออาจจะโซเชียลออนไลน์หรืออะไรก็ได้ก็คือ การวนกลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งอีกรอบหนึ่งเพื่อ เพื่อให้มิตรภาพเนี่ยมันไม่ได้หายไปจากกันนะอาจจะแบบนานแล้วไม่ได้มาคุยกันมาเจอกันหรือร่วมงานหรืออะไรใดๆก็แล้วแต่ในบริบทของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะคะชาวธาตุน้ำให้คุณไปพิจารณาเองว่าคุณอยู่หมวดไหนหมวดหมู่ไหนอะไรก็แล้วแต่นะ แต่หมอเชื่อว่าสองคนเนี่ย คุณยังชอบกันนะคะอันนี้หมอบอกเลยจริงๆชอบกันมากๆด้วยนะมีความรุนแรงอยู่ในลักษณะพลังงานนะคะ คนคนนี้นะคะเหมือนประมาณว่า กำลังต้องการเจอคุณกำลังเคซี่คุณโลกหลงไหลคลั่งไคล้คุณนะแบบ in love กลับมาอีกแต่คุณอ่ะก็ทำท่าให้เขาเหมือนว่าเขาอยากบอกคุณว่า อ้าวนี่ตกลงไม่ได้ชอบฉันแล้วหรอ อ้าวคิดกับฉันเหมือนแค่คนร่วมงานหรอ มันใช่หรอเธอไม่เคยเป็นสิ่งนั้นไม่ใช่หรอชาวธาตุน้ำมันจริงหรือเปล่า เมื่อก่อนเนี้ยเธอก็เคยดูเหมือนอยู่ในอารมณ์ feeling ที่ตกหลุมรักฉันตลอดทุกครั้งไม่ใช่หรอทำไมครั้งนี้เธอเย็นชาได้อะชาวธาตุน้ำเธอไปเรียนมาจากไหนไหนช่วยบอกฉันสิ ชาวธาตุน้ำแอบกระซิบเบาๆว่าเนี่ยหมอแจนบอกเฮ้ยไม่ใช่นะ <laughs> ชาวธาตุน้ำอย่าไปบอกสิ่งนั้น <laughs> เดี๋ยวเผื่อคนของคุณมาฟังคลิปนี้หมอแจนตาย <laughs> นะคะไม่ใช่ <laughs> นะหมออ่านตามไพ่หมอแจนไม่ได้เป็นคนแบบนั้นนะคะ เอาละนะคะน่าจะได้ความสนุกสนานเพลิดเพลินบันเทิงใจนะคะคลิปนี้วันนี้นะ ราศีพิจิกนะคะรู้สึกแบบนั้นคนที่เกิดวันพุธหรือมีพลังงานธาตุน้ำธาตุดินหรือธาตุไฟก็ได้ทั้งหมดนะหลายธาตุมากมายนะคะไม่จำเป็นต้องเป็นสิ่งนั้นก็ได้นะคะ แต่หมอว่า คุณทั้งคู่อ่ะนะคะเป็นคนที่ทรงเสน่ห์ทั้งคู่และมีวาทศิลป์นะคะมีเสน่ห์ในการพูดและคำพูดด้วยนะให้คนที่หลงเสน่ห์ยิ่งขึ้นไปอีกง่ายๆสมมุติว่าถ้ายืนอยู่เนี่ยสวยหรือหล่อในระดับหนึ่งถ้าพูดปุ๊บนะคะกิริยาท่าทางเนี่ยยิ่งทำให้คุณสองคนน่ะนะ แลดูเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเพิ่มเออเพิ่มความสวยความหล่อไปอีกนะคะนะ เอาละค่ะทีนี้ถ้าคุณบอกว่าเออหมอแจน มันตรงจังเลยแต่หนูก็รู้ว่ามันเป็นดวงรวมหนูอยากได้คำแนะนำนะปรึกษา เอาแบบพูดคุยนะให้เลือกดูโปรโมชั่นแบบพูดคุยที่จะคุยกับหมอแจนแล้วหมอจะดูให้คุณว่าเออความสัมพันธ์ของคุณกับคนเนี้ยนะคนของคุณกับตัวคุณเนี่ยมันติดขัดอะไรในความสัมพันธ์คุณควรเป็นแบบนี้นะเพื่อเรียนรู้ฝั่งเขาว่าเขาเป็นสิ่งนั้นสิ่งนี้หรือบางที เราอ่ะก็อาจจะทำอะไรบางอย่างที่มันไม่เสิร์ฟในความสัมพันธ์บางทีเราอาจจะไม่รู้ตัวนะคะจะให้คำแนะนำนะคะไม่ใช่ว่าดูดวงเพื่อดวงเพื่อแม่นไม่ใช่สิ่งนั้นดูดวงเพื่อแก้ไขนะปรับเพื่อให้ความรักความสัมพันธ์มันไปได้นะคะนึกออกใช่ไหม นะคะเอาละค่ะเลือกดูโปรโมชั่นที่พูดคุยที่คุณรู้สึกว่าเออจ่ายได้นะคะก็เอาตามที่คุณสะดวกดูราคาอ่านกฎกติกาให้เข้าใจขอบคุณที่พร้อมโอนนะคะแอดไลน์ ไอ ดี มาส่วนใครที่อยากจะ ชมคลิปวิดีโอช่องก่อนใครนะคะ ก็สมัครสมาชิกช่องนะคะ หมอแจนมีลิงก์ไว้ใต้ description ในราคามีบอกนะคะ ส่วนใครที่ยังไม่สมัครสมาชิกช่อง เพราะว่าช่วงนี้หมอแจนไม่ค่อยมีรายได้จากค่าโฆษณาทาง YouTube ถ้าคุณรู้สึกสนใจอยากสมัครสมาชิกช่อง เพื่อได้รับชิมได้รับชิม <laughs> ได้รับชิม <laughs> ก็ขอไป <laughs> ได้รับชมคลิปวิดีโอก่อนใครนะคะ ก็สนับสนุนหมอแจนได้นะคะ สมัครสมาชิก ทีนี้ถ้าคุณยังไม่ได้สมัครสมาชิกช่อง รู้สึกว่าเอออยากสนับสนุนหมอแจนสักหนึ่งเดือนสองเดือนสามเดือนสี่เดือน พอเดือนที่ห้าที่หกหรือคุณอาจจะบอกว่าโอเค ฉันไม่สะดวกแล้วฉันอาจจะยกเลิกอ่ะเราจะยกเลิกช่วงไหนวันเวลาไหนก็ได้ตามที่คุณสะดวกนะคะ ถ้าใครที่สมัครสมาชิกแล้ว หมอแจนก็กราบขอบพระคุณมากๆนะคะ ส่วนใครที่ยังไม่สมัครสมาชิกช่องก็เราจะเปิดให้ชมเป็นแบบสาธารณะตามรอบนะคะ หลังจากที่สมาชิกช่องชมแล้ว ส่วนคนที่เป็นสมาชิกช่องก็จะมีดาวสีเขียว สีน้ำเงิน สีเหลืองนะคะ ขึ้นอยู่กับเลเวลที่คุณสมัครสมาชิกนานแค่ไหน อย่าลืมนะคะ คอมเมนต์พูดคุย หมอแจนก็จะไปตอบคอมเมนต์นะคะ มันจะเป็น เขาเรียกว่าคอมเมนต์พิเศษ มันก็จะมีรูปดาวขึ้น เราก็จะได้รู้ว่าอ๋อคนนี้เป็น เอฟ ซี เป็นสมาชิกหมอแจนนะคะ เป็นอะไรอย่างนี้นะคะแต่คนที่ไม่ได้สมัครสมาชิกหรือไม่สะดวกก็คอมเมนต์ได้ หมอแจนก็อ่านทุกคอมเมนต์นั่นแหละ ไม่ต้องเสียใจหรือน้อยใจนะคะ อันนี้ถือว่า โอเค สมัครสมาชิกช่องโอเครักมากนะคะ คนที่ชมคลิปก็โอเครักเหมือนกันนะคะ หมอแจนรักทุกคนนะคะ วันนี้ขอให้มีความสุขนะคะ ชาวธาตุน้ำ ส่วนใครอยากสนับสนุนแบบโอนยอดบัญชีกสิกรตองสี่นะคะ ช่วงนี้หมออยู่ที่วัดนะคะ สามารถโอนเงินยอดร่วมบุญหรืออยากจะทำบุญสนับสนุนโอนสมมติคุณคุณโอนยี่สิบ ห้าสิบ หกสิบหรืออะไรแล้วแต่ทุกบาททุกสตางค์เวลาหมอมาทำบุญเนี่ยหมอก็เอารายได้ส่วนนี้แหละมามามาทำบุญนะคะ ก็เหมือนว่าเราได้ทำบุญร่วมกันนะคะ เอาละค่ะชาวธาตุน้ำนะ อย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนแล้วก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอให้มีความสุขขอบคุณและสวัสดีค่ะ